ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโอ๊ตนะครับจากช่อง JAL Japan Adventure Life แล้วก็น้องโมนะครับ น้องโมจัง ตอนนี้อายุประมาณกี่เดือนแล้วโมจังเก้าเดือนนะครับเก้าเดือน ก็วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แต่ว่าพยายามจะทำให้ มีเนื้อหานะครับ แชร์เนื้อหาหลักก็ยังแชร์ประสบการณ์ในชีวิตชีวิตในญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้ยุ่งมากนะครับในทำร้านขนมปังนะครับเป็นร้านที่ตอนนี้ไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านที่แบบว่าแฟรนไชส์แล้ว แต่ว่ามาเป็นร้านที่แบบ ซื้อต่อมาจากนะครับ ซื้อต่อมาจากที่เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยุ่งมาก เนื่องจากว่า หัวหน้าผมเนี่ย กับ ให้ผมกับอีกกับอีกคนนึงนะครับเป็นเป็นค่อนข้างวัยรุ่นเลย แต่ว่าเขาค่อนน่าจะไว้ใจนะครับให้มาเป็นผู้จัดการร้านนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นให้ผมดูในส่วนของการผลิตนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกบอกไปนะว่าภาษาญี่ปุ่นมันผมไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าเรื่องการผลิตเนี่ยเรื่องความเข้าใจในการ ผลิตสินค้าเนี่ยผม ผมคิดว่าผม ในบริษัทของอันที่ผมอยู่เนี่ย ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ มีประสบการณ์มากที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับ ในความเข้าใจนะในเรื่องความเข้าใจนะแต่เรื่องการทำเนี่ย คนอื่นเขาอยู่มาร้านกันมาสองปีสามปีนะเขาอาจจะอยู่ได้นานเขาอาจจะมี ประสบการณ์ในร้านเฉพาะส่วนของแฟรนไชส์ตรงนั้นมากกว่าผมนะครับแต่ว่า ในเรื่องความรู้ความอะไรเนี่ยผมคิดว่าผมมั่นใจผมมั่นใจเลยผม มีความรู้ เหนือกว่าคนญี่ปุ่นในบริษัทแห่งนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็ยุ่งนะครับเพราะเน้นเน้นการผลิตให้ ให้ได้มาตรฐานเดิมจากจากเจ้าของร้านเดิมที่เขาขายดีอยู่แล้วนะครับทำให้สินค้าได้ ต้องทำสินค้าเนี่ยให้ได้มาตรฐานเดิมนะครับแล้วผมมันก็จะเป็น เครื่องพิสูจน์ด้วยว่าผมสามารถทำได้หรือทำไม่ได้นะครับเพราะในอนาคตผมอย่างที่เคยบอกไปนะครับผมอยาก ทำร้านขนมปังของตัวเองนะครับก็ต้อง ทุ่มเทเอาเวลาตรงนั้นไปทำนะแล้วก็ส่วนคลิปเรื่องเรื่องคลิปของ YouTube นะครับก็พยายามอัพให้ได้สัปดาห์ละสัปดาห์ละคลิปนะครับ อย่างเป็นอย่างน้อยเนี่ยก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า คลิปนะครับหรือว่าประมาณสักสี่คลิปเนี่ยยันเลยเดือนหนึ่งก็จะมาอัปเดตประสบการณ์ชีวิตนะครับดูน้องโมนะน้องโมน่ารักมากนะครับ ผมยังไม่ค่อยขึ้นเลย ผมยังไม่ค่อยขึ้นเลยโมจังคะชอบตบมือนะโมจังตบมือหน่อย ตบมือสิตบมือแป๊ะๆอืม ตบมือนะครับ ก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับ ดูน้องโม มีแฟนคลับ แฟนคลับน้องโมนะครับ หลายๆคนนะครับ เด็กทารกนะครับ บ้านไหนบ้านไหนก็น่ารักกันทุกคนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะหลายคนอาจจะบอกว่าน้องโมน่ารักนะครับ แต่ผมดูลูกคนอื่น ลูกคนอื่นเขาก็น่ารักนะครับ บ้านใครก็รักลูกตัวเองนะครับผม อืม อืมน่ารักจังเลย เดี๋ยวผมถ้าคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำผมเอาลองเอา ลองเอาช่วงที่ผมแบบ ปกติผมจะอัพอัพถ่ายคลิปแล้วก็อัพใน Facebook ส่วนตัวตัวเองนะครับ แต่ไม่ได้มาอัพไม่ได้มาถ่ายในสาธารณะสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีบางเสียงบางคนนะครับเรียกร้องมาบอกว่าอยากเห็นตอนเลี้ยงโมจังอะไรอย่างงี้อย่างตอนเล่นกับโมจังนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองแทรกๆลงไปในคลิปดูนะครับ น่ารักไหมดูเออดูหน้าสิเออจะจับกล้องด้วยจะจับกล้อง ให้ข้าวโมจังค่ะกินข้าวต่อนะ อ่าอ่า หมู เจ้ หมู เจ้ หมู เจ้ ไม่ไม่เอาไม่เอาอ่า กินเก่งจังเลยหมู เจ้ หมู เจ้ หมู จึ๊ง อ่ะ หมู จึ๊ง หมู จึ๊ง ระวังตีถ้วยนะระวังตีถ้วยนะ อ่า หมู จึ๊งอ่ะเลิกเล่นเหรอหมูจึ๊ง หมูจึ๊ง อืมหมูจึ๊ง หมู จึ๊ง หมู จึ๊ง หมู จึ๊ง อืม มาอ้าปากเลยอ้าม อ้ามอืม สารงานเล่นกับโมจังเอามาหมู จึ๊ง หมู จึ๊ง หมู จึ๊ง ลองจับถ้วยนะถ้วยร้อนนะ อ่าอ้ำอืม อืมโยโยโย เนี่ยเข้าปากเด้อเปื้อนนะเปื้อนนะอย่าเพิ่งนะกินข้าวอยู่นะ เอามาเอานี้ก่อนอ้ามเร็วโมจัง อ่าอ่าอืม ไม่เข้าปากนะ ไม่เข้าปากนะ อ้าม หมู จ้ะ หมู จ้ะ อืมเป็นไรอ่ะหมู จ้ะ หมู จ้ะ หมู จ้ะ หมูจ้ะ ทำอะไรกัน โมจังทำอะไร มันมีขู่ด้วยเหรอ่ะ ท่าคือหา ไม่หนูท่าหาจังอะ ไม่เล่นตลก ป้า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 โมจัง น่ารักจังเลยในอนาคตนะครับผมคิดว่า ผมคงไม่สอนภาษาญี่ปุ่นเขาหรอกเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเขาเจออยู่แล้วล่ะภาษาญี่ปุ่นแม่เขาก็เป็นคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับส่วนของผมเนี่ยผมก็อาจจะสอนภาษาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับยังชั่งใจอยู่ว่า จะส่งเขาเข้าโรงเรียนอินเตอร์ที่นี่นะครับตั้งตั้งแต่เด็กๆนะครับเหมือนกับว่า อ่า คือโรงเรียนอินเตอร์ในเมืองของผมเนี่ย มันจะมี ครูฝรั่งเลยนะครับเป็นไรคะ ครูที่มาจากโซนอเมริกาบ้างแคนาดาบ้างอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าค่าเทอมก็ค่อนข้างจะโหดอยู่ ไม่รู้จะส่งไหวหรือเปล่านะครับ อีอี อีโมจังดูอะไรดูอะไรคะดูข่าวเหรอ ดูข่าวเหรอคะ โมจังดูข่าวเหรอคะ สวัสดีคุณย่าหน่อยสวัสดีคุณย่าหน่อยไม่รู้คุณย่าดู YouTube หรือเปล่านะคะคุณย่าสวัสดีค่ะคุณย่าอยู่เมืองไทยนะคะ อืม อี เวลาน้องโมโตขึ้นเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสามารถถ่ายเขาได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เขาเป็น ตัวนักแสดงหลักไปเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้ในอนาคตนะครับแล้วก็ส่วนช่องใหม่ที่ผมกำลังคิดทำอยู่เนี่ยยังยังคิดอยู่นะครับ ยังได้แค่คิดนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวทำเกี่ยวกับพวก ขนมปังทำอะไรพวกนี้นะครับทำอาหารอะไรพวกนี้นะครับคิดว่า ช่องอาหารมันเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะครับ ผมจะเน้นไปทางด้านทำขนมปังอะไรอย่างนี้นะครับ อืมก็เรียนกับคุณลุงร้านที่ผมเรียนกับคุณลุงมาเขาบอกว่าประสบการณ์เนี่ยมันสอนกันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ เวลาเจออะไรผิดพลาดมาอย่างเงี้ยประสบการณ์เท่านั้นนะที่จะที่จะสอนเรานะครับที่จะเรียนต้องทำผิด ต้องทำผิดพลาดนะถึงจะเรียนรู้ได้นะครับไม่งั้นถ้าทำ perfect ทำสมบูรณ์แบบตามที่เขาสอนมาเป๊ะๆเป๊ะๆเลยเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับก็ ตอนที่ผมเรียนอยู่กับ เดือนที่แล้วช่วงเดือนที่แล้วยุ่งมากนะครับ เรียนกับเรียนกับคุณลุงเนี่ยผมก็ทำไปแบบธรรมชาติเลยผมไม่ไม่ระวังอะไรมากไม่ต้องชั่งตวง ผิดบ้างอะไรบ้าง ตีลืมใส่น้ำบ้างใส่น้ำน้อยบ้างใส่อะไรเงี้ยอ่าลืม ลืมกดเวลาบ้างลืมลืมจับเวลาลืมอะไรบ้างเงี้ยก็ คุณลุงเขาบอกไม่เป็นไรนะครับก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้เจอแบบนี้ทำแบบนี้ ผิดพลาดแบบนี้ทำให้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ มันก็จำได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับส่วน อืม bye bye อาจจะไปแล้วนะครับก็ส่วนส่วนผู้จัดการร้านอีกคนหนึ่งเขายังวัยรุ่นอยู่ประสบการณ์น้อยนะครับเขาก็จำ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 อย่างเดียวแต่ว่าเขาไม่สามารถ แทนที่จะใช้ความเข้าใจนะครับเขาใช้ความจำในการทำนะครับ บอกว่าให้ทำหนึ่งสองสามเขาก็จะทำหนึ่งสองสามนะครับถ้าไปทำหนึ่งสามสองเนี่ยเขาก็จะเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับสมัยสมัยผมวัยรุ่นสมัยวัยเท่าเขานะต้องทำเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วเวลาจำเนี่ยจำกับเข้าใจแล้วทำเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ถ้าจำ จำแล้วทำเนี่ยมันจะมันจะทำปุ๊บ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 ค่อนข้างจะไปได้เร็วนะครับแต่ส่วนเข้าใจอ่ะ ทำแล้วเข้าใจอาจจะช่วงแรกๆอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอะไรพวกเนี้ยมันสามารถ ยืดหยุ่นได้แก้ไขได้ ดีกว่าจำจำแล้วทำนะครับก็โอเคนะครับผม มาบ่นๆนิดนึงก็แล้วก็ดูดูคลิปน้องโมนะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับช่วงนี้ยุ่งจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้ออกไปนอกสถานที่ไปเที่ยวเท่าไหร่นะครับ ผมกับน้องโมจัง ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมโมจังบ๊ายบายหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย แบ แบดูกล้องหน่อยดูตรงนี้หน่อยดูกล้องหน่อยเออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอ สวัสดีค่ะ